สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่มทุ่มค่าจ้างเกือบครึ่งล้านระดมคนงานหาแหวนตกคูน้ำเน่า3วัน3คืนคนแห่เอาใจช่วย เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าร้านค้าอัญมณีแห่งหนึ่งในเมืองฝอซานมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนที่บังเอิญทำแหวนหยกจักรพรรดิมูลค่าหลายล้านบาทตกลงไปในคูน้ำที่มีกลิ่นเหม็นเน่าระหว่างนำแหวนมาให้ลูกค้าชมจนต้องระดมคนงานมาระบายน้ำและช่วยงมหาแหวนนานถึง3วัน3คืนตามรายงานของสื่อท้องถิ่นเผยว่าหลังจากค้นหากันอยู่3วัน3คืนในที่สุดคนงานก็พบแหวนจนได้โดยหนึ่งในคนงานที่มาร่วมหาแหวนเล่าว่าพวกเขาได้รับค่าจ้างสูงถึง 70,000 ถึง 80,000 หยวนหรือราวๆ 340,000 ถึง 400,000 บาทให้หาแหวนวงนี้ขณะที่ชายเจ้าของแหวนวงดังกล่าวได้ออกมาเปิดเผยว่าระหว่างทางที่พ่อของเขาไปรับแหวนที่สตูดิโอได้บังเอิญทำแหวนหลุดมือจนหล่นลงน้ำขณะหยิบแหวนมาถ่ายคลิปเพื่อจะส่งให้ครอบครัวดูพ่อพยายามหาแหวนอยู่หลายหนก่อนจะยอมแพ้ไม่อยากหาต่อขณะเดียวกันช่างฝีมือไม่ยอมและยืนกรานจะช่วยพวกเขาค้นหาทั้งยังไปจ้างคนมาช่วยระบายน้ำออกจากคูน้ำโดยจ่ายค่าจ้างไปแล้วตอนนั้นไม่ได้มีการจ่ายรางวัลพิเศษตามที่โซเชียลลือกันสำหรับแหวนหยกที่พบนั้นมีมูลค่า1ล้านหยวนหรือราว4,900,000 บาทโดยนอกจากคราบโคลนที่ติดอยู่แหวนก็ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์และนี่ก็จะกลายเป็นแหวนที่มีความหมายสำหรับเขาอย่างยิ่งเนื่องจากพ่อเป็นคนเตรียมแหวนหยกวงนี้สำหรับงานแต่งงานของเขาทั้งนี้ทางด้านชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าปฏิบัติการงมหาแหวนนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนมากมายจนถึงขั้นมีคนเข้ามาทำข่าวซึ่งในตอนที่เจอแหวนนั้นก็มีคนยืนดูอยู่นับร้อยทั้งคนงานและคนที่ยืนดูต่างก็ส่งเสียงร้องด้วยความยินดีบางคนถึงขั้นจุดพลุฉลองด้วย ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ